หากเปรียบความรักดังสายน้ำสายน้ำวันนี้คงเปรียบเสมือนน้ำตาที่กลั่นออกมาจากดวงตาของผม อารมณ์ของมันประมาณความซึ้งสุดซึ้งแสนเศร้าสุดระทม มันเศร้าครับมันเศร้าเหลือเกินเศร้ามากเพราะความที่ผมเจอแต่ผู้หญิงหลอกลวงผู้หญิงไส้กลวงผู้หญิงไขควงไม่เกี่ยวกันแต่มันทำให้ชีวิตผมนั้นบัดซบอกหักรักคุดเจอตุ๊ดซะยังดีกว่าเอ้ยไม่เอาตุ๊ดไม่เอาเว้ยแต่พอกันทีพอกันทีกับผู้หญิงผมไม่เอาอีกแล้วผู้หญิงหลอกลวงไม่เอาอีกแล้วชาตินี้ชาติไหนก็ไม่เอาเอ้ยใครแวะ เคเบิลสกีด้วย ผู้หญิงที่ไหนวะนั่นเคเบิลสกีโอ้สวยซะด้วยสวยถูกใจ ชอบเคเบิลสกีเหมือนเราเลยที่พูดเมื่อกี้ว่าไม่เอาไม่เอาขอถอนคำพูดกูจะเอาคนนี้กูจะเอาเธอเท่เหลือเกิน โอ้เท เธอเทตัวเองลงมาดังตูม StudioFun ภูมิใจเสนอ ยอดรักนักบินให้เสียงภาษาไทยโดย Pantamit ครับใครจะไปคิดล่ะครับว่าความรักของผมครั้งนี้จะมาเกิดขึ้นที่บึงเคเบิลสกีของผมเองตอนที่เธอเทตัวลงมาดังตุ้ม และตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าที่จะเข้าไปคุยกับเธอนั่งอยู่คนเดียวแบบนี้บรรยากาศแบบนี้ต้องเข้าไปสี สีเลยสวัสดีครับโอ้หน้าตาบอกเลยว่าอยากคบใครสักคน
อืม
คุณน่ารักจังเลยนะครับไม่คิดว่าจะชอบเล่นเคเบิลสกีด้วยและชอบเล่นท่ายากตกมาคอแทบหักเมื่อกี้เจ็บไหมครับ
อืมธรรมดาค่ะ
ธรรมดาเหรอ
โบตกจนชินแล้วแค่นี้จิ๊บจอย
โอ้ดังตูมนี่จิ๊บจอยเลยครับแต่ถ้าอยากให้ผมสอนแล้วก็บอกได้นะครับผมน่ะเก่งมากไม่ได้โม้ไม่ได้คุยนะครับเนี่ย
ได้เลยค่ะขอบคุณมากนะคะแล้วคราวหน้าจะให้สอนนะ
<laughs> จะรอคราวหน้าแม้หัวใจจะอยากให้เป็นคราวนี้แต่ไม่เจ็บแน่นะครับ
ไม่เลยค่ะเล็กน้อยมากเลยไม่รู้สึกอะไรเลย เดี๋ยวโบขอตัวก่อนนะคะ
ดังตูมแต่ไม่เจ็บเลยผู้หญิงอะไรแข็งแกร่งมากเธอไม่เจ็บจริงๆตกมาไม่เจ็บไม่เจ็บแต่เธอแงก
แงกแงก แงก แงก
เธอแงก
แงกแงก
เธอไปแบบแงกแงก
แงก แงก
นี่เธอไม่เจ็บใช่ไหมแต่เธอไปแบบแทกแทกแงกแงกเป็นท่าเดินที่มีเอกลักษณ์มากสารภาพตามตรงนะครับว่าการเจอโบนั่นมันทำให้หัวใจทหารอากาศอย่างผมหวั่นไหวจริงๆหวั่นไหวมากจนรู้สึกว่าใช่แล้วคนนี้ใช่เลยใช่มากๆเลยแล้วคุณจะขำทำไมวะเนี่ยไม่ใช่ขำหายเสียอะไรเนี่ย
แงก แงกแงก เฮ้ยแกเมื่อวานน่ะตกลงมาคอแทบเคล็ดอะแต่ดีนะไม่เป็นไรเลยเดินชิวๆเลยอะแก
อะไรอะไร อะไร อะไรอะไร
นี่คอยดูนะ
อะไร
วันนี้จะซ้อมอีกท่าหนึ่ง
อะไรอะไร
จะเอาท่ายากกว่าเดิมเลยนะแก
เอาเลยชีวิตแกเลยเลยเล
คอยดูสิ
เจอเป้าหมายอีกแล้วเป้าหมายเดิมประทับใจท่าเดินแทกแทกแงกแงก น่ารักจุงใบเอ้ยต้องเข้าไปสีต่อสวัสดีครับทั้งสองคนครับ
ฮะ
แต่คนนี้เจาะจงเป็นพิเศษนะครับ สวัสดีครับคุณโบไม่ทราบว่ามีอะไรผมรับใช้ก็บอกมาได้เลยทุกอย่างเลยนะครับ เต็มใจและยินดี
อ๋อน้องเอาน้ำมาเสิร์ฟให้พี่สองขวดสิ
เงวเห็นกูเป็นเด็กเสิร์ฟซะงั้น
นี่นี่แกพี่เขาเป็นเจ้าของบึง
เออ
แงว
ยังยิ้มได้แม้จะโดน แซวเงว คนนี้อภัยให้ได้ เพราะพี่แซ่หวังหวังฟันเจ้า จริงใจไปหรือเปล่าวะกูและโชคดีมากครับที่ผมได้มีโอกาสใกล้ชิดโบมากขึ้น ได้สอนโบเล่นเคเบิลสกีทำให้เราสองคนรู้ว่าเราชอบอะไรเหมือนกันครับ เมื่อเป็นแบบนี้ความรู้สึกดีๆก็เลยเกิดขึ้นหลังจากนั้นเราสองคนก็เจอกันคุยกันทุกวันความรู้สึกดีๆของเราสองคนก็เลยเบ่งบานจนถึงขีดสุดเมื่อเบ่งบานมากเลยทีเดียวเมื่อเบ่งบานแล้วกูก็ขำขำได้ทุกเรื่องโดยไม่มีเหตุผล
<laughs> ขำไม่มีเหตุผลเหมือนกัน
จนถึงวันที่เกิดจุดเปลี่ยนของผม มันทำให้ผมรู้ว่าโบเนี่ยห่วงผมมากแค่ไหนนั่นคือช่วงที่ผมผ่าตัดสมองอะครับ
เช็คที่หัว
เดี๋ยว
เช็คที่ปาก
อุ้ย
เช็คที่หู และบวบ
ยังมีบวบด้วยเฮ้ย
หลังจากที่โดนบวบแล้วอาการของคุณดีขึ้นมากเลยนะคะแต่ว่าช่วงนี้อย่าทำให้ตัวเองตื่นเต้นเดี๋ยวจะสปัสซัมโดยไม่รู้ตัว
ทำไมละหมอ
สปัสซัมก็มีความสุขสิคะ
บ้าเหรอตื่นเต้นไม่ดีตรงไหนวะ
ก็ดีสิคะ
อุ้ย โบโบโทรมา
จำไว้อย่าตื่นเต้นนะคะอย่าตื่นเต้นนะคะ
ฮัลโหลจ้าโบ
เป็นไงบ้างพี่กล้วยดีขึ้นหรือยัง
โอเคดีขึ้นมากแล้วไม่ต้องห่วงสบาย
จริงนะ ถ้าหายอ่ะโบจะพาไปกินปูอลาสก้าเลย
เฮ้เฮ้เฮ้ย
อย่าตื่นเต้นค่ะอย่าตื่นเต้น
จริงหรือเปล่าปูลาสก้าอะไรกันเหรอว่าจะรีบหายทันทีเลยรีบหายไวๆด้วย
อย่าตื่นเต้น
ว่าแต่ตอนนี้ มีผลข้างเคียงบ้างไหมคะ
ไม่มีผลข้างเคียงไม่มีเอฟเฟกต์เลย
โอ้โห
ไม่กระทบกระเทือนอะไรเลยเชื่อเธอหมอที่นี่ดีมากไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยสบายๆทุกอย่างเลยไม่มีเอฟเฟกต์
แต่มึงกำลังแดกเปลือกส้ม
ไม่มีเอฟเฟกต์สบายๆเป็นปกติทุกอย่างเลยทีเดียวแหละ
ไอ้คนคนไข้มึงคายเปลือกส้มก่อน
เยี่ยมไปเลยค่ะ
ใช่สบายจริงๆแต่ส้มอะไรไม่รู้ฝาดมากเลย
ที่มึงแดกน่ะเปลือกส้ม
ในที่สุดโบก็พาผมมาเลี้ยงปูอลาสก้าตามสัญญาจริงๆครับนี่
โบทำตามสัญญาแล้วนะปูอลาสก้า ทานให้เต็มที่เลยนะ
โอ้ เย้ นี่นะปูอลาสก้า ตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ยดูดูดูมันยังดิ้นกระเดวกระเดวเลยโบลงทุนมากไม่กล้ากินนะกลัวอิ่มจังเลย ถ้าไปดองนิดนึงก็ใส่ส้มตำได้เลยนะเนี่ยปูอลาสก้าเรื่องปูอลาสก้ามันเรื่องเล็กเหมือนกับตัวปูที่เล็กมากแต่เรื่องใหญ่คือผมได้รู้ว่ายังมีคนห่วงใยผมอยู่ก็คือโบคนนี้แหละครับและวันที่ผมต้องการคำตอบจากโบอย่างจริงจังก็มาถึง
อืม อืม
ผมรอไม่ได้ที่ต้องถามโบรอไม่ได้อึดอัดต้องถามผมไม่รอไม่ทนไม่กล้วยจะไม่ทนกล้วยจะไม่ทนกล้วยต้องถาม ฮัลโหลโบนี่พี่นะ โบ พี่จะบินลงใต้แล้วนะ
อืมรู้ละอย่าซิ่งละ
เฮลิคอปเตอร์ไม่ใช่มอไซค์ แล้วจะว่าอะไรไหมที่พี่จะขอโบเป็นแฟนสักสองอาทิตย์น่ะไม่ขออะไรมากเลยขอ
ก็ลองดูดิ
เฮ้ย คำตอบคือให้ลองดูเด้สองอาทิตย์ก็เอาแล้วเย้โบน่ารักอ่ะ ยอมรับเลยครับว่าช่วงเวลาหลังจากนั้นเป็นช่วงเวลาที่เรามีความสุขมากเพราะเราชอบอะไรเหมือนเหมือนกัน คุยภาษาเดียวกัน ดูแลซึ่งกันและกัน ทุกอย่างเป็นไปในทางเดียวกันนั่นคือทางที่ดีกับหัวใจเราสองคน แต่ ในขณะที่ทุกอย่างกำลังดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบ ลึกๆข้างในใจของผมนั้นกลับเหมือนขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป สิ่งที่ผมอยากจะได้ยินจากปากของโบ แต่โบไม่เคยพูดมันออกมาเลยสักครั้ง มันทำให้ผมเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องของเราเท่าไหร่นัก ผมเลยคิดว่าเมื่อไหร่นะจะได้ยินคำคำนั้นจากปากของโบสักที แล้ววันนั้นก็มาถึง วันที่ผมเสร็จภารกิจและก้าวลงมาจากเครื่องเฮ้อไม่ใช่ผมครับคนนี้ไม่ใช่ผมตัวใหญ่เกินครับผมคนนี้ครับต้องหุ่นแบบณเดชน์แต่ถ้าสังเกตก็หมากดีๆนี่เองอุ้ยใครส่งอะไรมาสั่นยิกๆเลยสั่นที่หน้าขาด้วยโอ้ได้อารมณ์เฮ้ย ข้อความ ส่งข้อความ ข้อความสำคัญ จากโบด้วย โอ้ ผมอยากจะบอกทุกคนว่าการรอคอยของผมสิ้นสุดลงแล้วล่ะครับนี่ ยิ้มอีกแล้ว ยิ้มตลอดเลยครู
ยิ้มด้วย
ผมคงไม่ต้องบอกใช่ไหมครับว่าข้อความที่ผมได้รับเน่ะมันคือข้อความว่าอะไร แต่ข้อความนี้มันทำให้ผมมีความมั่นใจอีกครั้ง และที่สำคัญมันทำให้ชีวิตผมและโบ เปลี่ยนไปตลอดชีวิตเลยล่ะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามเรื่องราวความรักของผมและโบ และขอให้ทุกท่านน่ะสมหวังในความรักเหมือนเราสองคนเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณจากใจของลูกผู้ชายชาติทหาร ขอบคุณครับ